สวัสดีครับ รีวิวครับ รีวิวถนนอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่ถนนสายเอเชียครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดนครสวรรค์ ตรงนี้อยู่ที่สามแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปชัยนาท อุทัยธานีครับ อุทัยธานีครับ พูดผิด เลี้ยวซ้ายไปอุทัยครับ ตอนนี้เข้าเขตนครสวรรค์แล้วครับ อีก ป้ายบอกนะฮะ อีก 2 นาทีครับ ถึงพยุหคีรี ป้ายบอกอย่างนั้นนะครับ ป้ายอัจฉริยะ ก็สรุปก็คือที่นี่คืออำเภอพยุหคีรีครับ พยุหคีรีครับ เป็นเมืองหล่อพระพุทธรูป แล้วก็ทำเหรียญ ทำแหล่งผลิตอะ โรงหล่อเกี่ยวกับพระเครื่องหลากหลายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็เรียกว่าพยุหคีรีครับ ตรงนี้พยุหะค้าเหล็กกับหลังคา แล้วก็ตากฟ้าสังฆภัณฑ์นะ เกี่ยวกับสังฆภัณฑ์นะ เนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้ครับ ไปพยุหคีรี ใครมาก็โอ้โหมาซื้อได้ครับ มีสร้อยพระสร้อยทองสร้อยสแตนเลสสร้อยเงินสร้อยทองมีหมด และโดยเฉพาะพระพุทธรูปครับ ขายยกโหล <laughs> ถุง200 องค์มี เมื่อกี้เลี้ยวเข้าได้เนี่ยข้างหน้าก็มีแยกก็เข้าได้สองแยกนะฮะแยกใหญ่ก็ว่า นี่แยกใหญ่แล้วครับนี่ป้ายบอก นี่ แยกทางเข้าพยุหคีรีครับ นี่ป้ายอยู่ข้างหน้านะฮะนี่ป้ายบอกตรงไปนครสวรรค์พิษณุโลกกำแพงเพชรเลี้ยวซ้ายอำเภอพยุหคีรี เลี้ยวขวาคือบ้านเนินมะกอก โอเคครับ คลิปนี้ก็จบตรง 3-4 แยก พยุหคีรีครับ